ได้ไหม ว่ายน้ำเร็วว่ายไปหาทะเลเร็ว อ้วนว่ายไปทะเลเลย ลึกไหมตรงนี้ลึกไหม
ไม่เยอะ
อ้าว นู่นว่ายว่ายไปตรงคลื่นเร็ว ว่ายไปตรงคลื่นใกล้ๆนู่น อ่า อ้วนอ้วนอ้วนว่ายไปทางนู้นไป
แล้วป้าไม่อยากเล่นตรงนี้
ว่ายไปหาพี่ใหม่เร็ว นู่นพี่ใหม่เดินไปแล้ว
มันแค่ตอบอ่ะ
ไปว่ายไปหาพี่ใหม่เลย นู่นพี่ใหม่ไปนู่นแล้ว
มันแค่เท้าอ่ะ
น้ำเย็นเปล่า
ไม่เห็นอ่ะ
ว่าน้ำเย็นหรือเปล่า
น้ำร้อน
น้ำร้อนเหรอ มาขยับเข้ามาหน่อยเร็วเดี๋ยวคลื่นซัด มาว่ายมา มาร์คว่ายมาเร็ว ลมแรงมากเลย วันนี้น้องมาร์คมาเล่นน้ำทะเลนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเล่นอย่างอื่นเลย เย็นไหม นี่เราจะไปอาบน้ำกันตรงไหนเนี่ย
มันไม่ค่อยสนุกอ่ะ ก็อยากไปที่บ้านผัก
<laughs> เดี๋ยวเล่นแป๊บหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปที่พัก
มันไม่มี
ไปเล่นไปดู ได้ไหมไปดูปูป่ะ ไปดูปูดีกว่าป่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยไปเล่นตรงที่พัก เอาไหม
เราเป็นคนกรุงเทพเราเป็นคนอีสานเราเป็นคนแทง เราเป็นคนหนังกระบอกเป็นเด็กหนังกระบอก วันนี้พี่ใหม่ไม่มาก็เรียน ก็คือว่ามุก จากไหน นี่ก็พาฟังกัน
เดี๋ยวให้มุกไปดูใน YouTube ดีกว่าเนาะ
จะพูดว่าหนู
อืม
นี่เจอแล้ว เอ้ยแล้วพูดแล้วพูดแล้วพูด
เจอเปล่าเอาหาตรงนี้มาไหน ไปดูตรงรองเท้าเราหนุนปะ
เฮ้ยจะฟังฟังฟังกันนะ เฮ้ วัดจะไม่ใช่แล้วผักกัน
นี่รูมันเล็กๆเนี่ย เอาเปลือกหอยขุดมัน
นี่แหละเขาก็ทำอยู่ป่ะ
หึ
บอกไม่มีอะไรอ่ะบอกไม่อยากเจ็บ นี่ไง
นี่นี่ไปตัวนึงเรื่องมา
ไหนคะ
นี่
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจับมันปล่อยมัน ไม่ต้องไปจับมัน
อันก็น่า
นี่ไอ้รูมันอยู่แค่นี้ นี่ แล้วก็เอาเนี่ยขุดมัน อ่า เอาเนี่ยขุดมัน เนี่ย
เจ้าปูดูดูแบบหลังก่อน
ตัวเล็กอ่ะ
ปูอยู่ในหอย
ไหน เฮ้ย ตัวเล็ก
มาพี่จับปูอยู่ในหอย